กระหม่อมฉันไม่ทราบว่าเรื่องราวเป็นยังไง แต่ว่า องค์รัชทายาท สุรินทาได้บอกกระหม่อมฉันว่าทหารสองคนนี้ คิดจะทำร้าย สุรินยอกล้าวกระหม่อมฉันก็เลยจะลงโทษด้วยตามกฎบันเทียนบาน อย่างที่พระแม่เจ้าได้เห็นแหละพระเจ้าค่ะ
แล้วใครล่ะ มีใครอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้าง พอจะเล่าให้รู้เรื่องกันได้ไหมว่าใครมันผิดใครมันถูกกัน
กระหม่อมพระเจ้าข้าฝ่าบาท
มาใกล้ๆอยู่
กระหม่อมเองเดี๋ยวหม่อมฉันเล่าเองทั้งหมดเลย
เออ
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนที่พระองค์ท่านสุรินยอเนี่ยนะพระเจ้าค่ะเนี่ยเขาเกิดไปนั่งคุยกับองค์หญิงอะไรนะ
อืมอืม สุริพร
จุลีพรนั่งคุยกันไปคุยกันมาโยอยู่ไว้คุณทองสาทองมาจากไหนไม่รู้มาวางดาบไว้ตรงหน้าปั้ง โมโหมาจากไหนก็ไม่รู้มาโยนดาบให้
นี่ดีนะ